ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มากับ Hero Legionnaire นะครับอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะครับไม่เล่นสายฟาร์มนะ จากที่เคยสอนนะครับคลิปฟาร์มไปนะ แต่ว่าคลิปนี้นะครับเป็น สายตัดคลิปนะครับ เราจะมาดักตรงนี้นะ ก็มากับ Pyromancer นะครับ เกมนี้ก็แต้มอยู่ที่ประมาณ1,700นะครับ MR เยอะสุดนะเป็นเต่านะครับแล้วก็กิเน็กนะเลนบนแล้วก็มีแฮมเมอร์ครับ เราก็ออกเป็นโล่บล็อกนะครับมา 2 อันเลยนะครับแล้วก็มีstack มาอีกอันนึงนะครับ แล้วก็มีกิ่งไม้ครับ ก็ skill ที่อัพนำนะครับ ก็จะเป็น skill 3นะ ตอนนี้ก็รอ creep เกิดครับ แล้วก็สังเกตดูเลยนะ creep ที่เดินมานะครับ เราก็จะรอนะครับ ตัด creep นะครับ มาดูกันว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะเอาตัวอะไรมาชนนะครับ แล้วก็อัพ3มาเลยนะครับ แล้วก็มายืนอยู่นี้เลยนะครับ ตัดตรงนี้เลยนะครับ มาแล้วครับ Swiftblade ครับผมมาแล้วนะครับ จะมาทำอะไรจะมาปั่นเอ้ยแล้วเกี่ยวไปทีนึงโคตรแรงเลยครับเมื่อกี้แล้วมีตัวโดดออกมาครับตรงนี้ครับ Swiftblade ถอยไปนะเพราะว่า creep เนี่ยของเราเข้าบ้านไปแล้วครับ ยังไงครับสวิฟยังไงครับ ไม่มีอะไรนะตอนนี้นะแต่ว่าตัวนี้เจ็บไปมากแล้วครับตอนนี้ครับ เป็นกระปอมน้อยครับ โดดขึ้นต้นไม้ไปเรียบร้อยนะครับ มาอีกแล้วครับชุดต่อไปนะแล้วก็กินต้นไม้ไปเรื่อยนะครับ พยายามอย่าให้เลือดลดเยอะนะ แล้วก็ปักวอร์ดตรงนี้นะ เป็นไพโลนะครับ ที่ซื้อวอร์ดมาปักไว้นะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เวล2แล้วนะครับ แบ่ง creep ให้ไพโลบ้างแล้วกันนะ แต่ว่าเงินเราเนี่ยจะได้ทุกคลิปทุกตัวนะครับ เราจะได้หมดเลยนะ เพราะว่าเรายืนตัดตรงนี้นะ ตรงนี้สวิปก็รับคลิปอยู่นะครับลาดไปเรื่อยนะครับ เรามาฟาร์มตรงนี้ต่อเลยนะ หาตังเอาทุกช็อตเอาทุกมุมนะครับ ก็พยายามกินต้นไม้ต้นไม้ผมหมดแล้วนะตอนนี้ เหลือตัวหนึ่งแต่คลิปมาพอดีผมก็เลยต้องออกมาก่อนนะ แล้วโดดมาตรงนี้ยังไงครับ แล้วปั่นแล้วไฟโลศาสตร์มาอย่างนี้ครับ โอเคครับ เรายังได้ first blood ไปอยู่นะ โอ้โห แล้วปาดเราไปได้นะ อยากจะรอดหรือเปล่าครับไพโลนะครับ โอเคสตาร์ทไม่ดีครับแล้วก็เดินออกมานะ เราก็เกิดมาเดี๋ยวไปดูตรงไพโลต่อโอเคครับสวิตเลือกที่จะถอยไปนะเพราะว่า creep เนี่ยเข้าป้อมเขานะครับป้อมเนี่ยจะแตกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยนะครับ แล้วก็ซื้อเป็นนี้เลยนะครับ เป็นเลือดนะครับ200
Well, my pecs won't exercise themselves.
เตรียมตัดคลิปต่อครับเดินคลิปออกมา2ชุดนะครับ ตรงนี้ ที่จริงเราต้องรอไพโลด้วยนะครับ แต่อันนี้ผมรีบเกินไปนะ ผมก็เลยแบบ ใส่เขาเลยนะครับ ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยครับ ยืนรับไปเลยครับ เพราะว่าเลือดเราเนี่ย900อยู่นะตอนนี้นะ แล้วก็ปาด ถ้าได้ปาดอีกทีนึงเนี่ยโอ้โหโคตรแรงครับไพโลมาไม่ทันนะเกือบได้ครับช็อตนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ตายไปหนึ่งนะ พลาดครับพลาดครับช็อตนี้ เฮ้ยไพโลสตาร์ทเข้าไปในพุ่มไม่เจอใครนะครับ ก็มากันต่อครับ ตัดคลิปต่อนะครับ ก็ออกเป็นเลือดมาก่อนเลยนะครับ ไพโลก็ ยังไม่ได้ออกของนะไพโลนะไพโลก็มีแค่ลูกแก้วนะครับอันเดียวนะ ศาสตร์วิดเบตไปโอ้โหเกือบตุยครับวิดเบตครับแล้วโดดมาตรงนี้เรากำลังมานะครับกำลังมาซ้อนอยู่ทันไหมทันไหมโอเคครับไพโลยังรอดอยู่นะครับ อันนี้เป็นสายตัดคลิปนะครับสายตัดคลิปนะ ก็เอาไปเล่นกันได้ครับสายนี้ก็มีคนนิยมเล่นกันอยู่นะ ผมก็ว่าโอเคเหมือนกันครับสายนี้ก็น่าเล่นครับ เป็นอีกสายหนึ่งเลยที่น่าเล่นนะครับ ก็เป็นเลเยแนนะที่เคยสอนฟาร์มไปนะครับ อันนี้ก็เดินมาหลังป้อมเลยครับมารอตัดคลิปเลยนะครับป้อมเขาจะแตกแล้วเนี่ยนะครับคลิปเราดันเข้ามาเรื่อยๆนะ ดักอยู่ตรงนี้เลยครับ ยืนรับไปเลยนะครับตรงนี้ยืนรับไปเลยนะ สบายสบายครับเรามีนี่แล้วนะเดี๋ยวก็ได้โลบอกแล้วครับแล้วก็อัพเป็น skill 3ครับนำไปเลยนะครับ นี้มีใครไหมเฮ้ย mana หมดแล้วเนี่ย mana หมดแล้วเนี่ยนะครับเราวิ่งเข้าไปเลยครับวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปแล้วคอครับไพโลศาสตร์มาตีอีกทีที่เรียบร้อยครับแตกไปครับแล้ววิดเบดครับเวล4โอ้แล้วมีคนว้ามาซ้อนครับนี้ต้องถอยหรือเปล่า วิดเบดไล่เราอยู่นะแล้วก็เดโวครับว้าลงมาครับ เราก็จะซื้อของที่ร้านค้านะครับแล้วก็ขึ้นเป็นโล่บล็อกนะครับ ตอนนี้เลือดเราอยู่ที่ 1,000 แล้วนะครับถือว่าเยอะแล้วนะครับยืนได้แล้วนะเดโวก็ว้าลงมานะครับแต่ว่ายังไม่มีรองเท้าเลยนะเดโวเนี่ยมีแค่ขวดอันเดียวนะครับ ตัดคลิปต่อครับตัดตรงนี้เลยนะครับดึงออกมาหน่อยเพราะว่าเห็นกิ้งก่ามันโดดขึ้นมาแล้วตรงนี้เมื่อกี้ครับ วิดเบดปั่นไหมจะปั่นไหมเอาแล้วคอวิดเบดไปแล้วครับลูดกลับมาครับสวนมาจะได้ลูดอีกทีไหมแล้วก็ลูดอีกทีครับเรียบร้อยครับเก็บไปอีก2ครับโอ้โหสกอร์ตอนนี้4-2แล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับแล้วก็มียาแดงได้ขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็เป็นมานานะที่ผมเตรียมไว้ สวยๆเลยครับแบบนี้ครับ เตรียมคลอคลิปตรงนี้เลยนะครับเพื่อจะเอาป้อมนะ ป้อมบอกให้ไวเลยครับแบบนี้ เดี๋ยวครับตัดคลิปต่อครับหลังบ้านเลยนะครับมาตรงนี้เลยนะครับ ป้อมใกล้แตกแล้วนะครับตอนนี้ป้อมเขาเนี่ยเราก็ตัดคลิปตรงนี้นะครับ มีโล่บล็อกแล้วสบายแล้วครับตอนนี้นะครับสบายแล้วนะครับ ไฮโลให้เรากดขวดด้วยนะ วิดเบดครับปั่นคลิปอยู่ครับ ระหว่างนี้เราก็รอครับรอคลิปมาอีกครับ ได้เป็นรองเท้าแล้วนะครับรองเท้าที่ผมชอบออกนะครับเป็นสไตรเดอร์นะครับเป็นรองเท้าวิ่งไวนะ ผมเล่นแอคผมก็ชอบออกรองเท้านี่แหละนะครับมันวิ่งไวดีนะ เฮ้ยเฮ้ยแวบๆโดดขึ้นต้นไม้มาครับเราวิ่งมาอย่างนี้คอครับแล้วก็จะได้สับไหม2แล้วก็ปั้งไหมครับเรียบร้อยครับ5 คิวครับตอนนี้วิเบตต้องถอยไปนะ แล้วป้อมจะแตกแล้วครับตอนนี้ ยังไงครับสวิตเบดยังไงครับ เตรียมตัวครับเราเตรียมตัวคอเขาปั่นอยู่ตอนนี้คอแล้วครับแล้วไพโลตันตอนนี้เขายังปั่นอยู่โอ้โหพลาดแล้วช็อตนี้แล้ววิทเบดสับไปครับเรียบร้อยครับไพโลแตกไปนะ เรายังตัดคลิปต่ออยู่นะครับ เฮ้ยทำไมเลือดเราเหลือน้อยแล้วนะจะตัดได้ไหมเนี่ย โอเคครับดึงออกมาก่อนนะดึงถอยออกมาก่อนนะแล้ว warp เลยเฮ้ย warp แบบนี้แล้วโดนตันโอ้โห warp แบบนี้แล้วโดนตันด้วยยืนสวนไปยืนสวนไปจะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่ารอชมครับเงินเรามี1,200นะแล้วก็มีโล่บล็อกด้วยนะครับแล้ววิ่งมาครับ รอดไหมครับแบบนี้รอดไหมครับแบบนี้แล้วโดดมาชึบ ปั้งเข้าให้ครับเฮ้ยเฮ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับ โอเคครับสกอร์ก็ โดนปิดตำนานไปนะครับได้รับเงินไป615นะครับโกรนะครับ เมื่อกี้เราคิวต่อเนื่อง3ตัวนะเฮ้ยเฮ้ยวิดเบดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฮโลยัดนี่แตกเลยนะครับเมื่อกี้น่าจะยังไม่มี ulti นะครับอันนี้ดู cooldown ได้ตรงนี้นะครับกดดูตรงนี้มันจะขึ้นให้นะครับว่า skill 1 2 3เนี่ยมี cooldown กี่วินะครับ อันนี้ warp ไม่มีนะเราต้องเดินเอาแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยไพโลโดนครับกิ้งก่าโดดใส่ไพโลแบบนี้ยังไงครับไพโลแล้วตันสวนไปทีนึงแล้วกดขวดวิ่งเข้ามาแล้วกดอ้าวเรียบร้อยครับไม่ทันนะ เป็นไพโลที่แตกไปนะแล้วก็ป้อมล่างเขาเนี่ยแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเรามาตัดคลิปตั้งแต่ต้นเกมเลยนะแล้ว skill 2วิ่งเข้ามาครับอย่างนี้โดดขึ้นต้นไม้แล้วเดโวแดกผมเข้าไปยังไงครับเดโวแล้วเลือดผมไม่ค่อยลดเลยครับแล้วกด skill 1คอสวนไปแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นเต่าจะได้ kill ไปนะเราสับพลาดนะครับเมื่อกี้ skill เรา cooldown นะเมื่อกี้นะเราสับพลาดไปนะ แล้วเหลือกิ้งก่าน้อยครับยังไงครับกิ้งก่ายังไงกิ้งก่าแล้วลาดไปได้ครับตอนนี้ก็นำไป6 kill ครับสกอร์เรานะ เป็น6-3ครับแล้วเงินเรามาไวมากครับจะได้ PK แล้วเนี่ยตัวนี้ก็ได้แล้วนะโอเคครับ2250ครับ PK นะเราก็เดินไปซื้อตรงร้านค้าร้านนี้เลยนะครับ PK ไฮโลให้กดขวดด้วยนะครับ ตรงนี้มี2ชุดซะด้วยเฮ้ยที่เรา stack ไว้นะครับตรงนี้นะเรา stack ไว้ เป็นฝั่งเขาก็จริงแต่ว่าเรา stack ไว้ได้นะครับฝั่งเขาเราก็ stack ไว้ได้ว่าถ้าสายตัดคลิปเนี่ยเราป่วนเขาได้แน่นอนนะครับ เขาแบบดูดิป้อมแตกแล้ว6 นาที7 นาทีเองนะครับป้อมแตกแล้วนะ มีเดโวนะครับอยู่ตรงนี้นะ ผมก็มี PK แล้วครับตอนนี้ วิ่งเข้ามาครับเตรียมตัวเลยเอ้ยเอ้ยแล้วเพื่อนโดนแล้วผมไปคอให้ครับเอาแล้วโดนดึงไปแบบนี้จะได้หรือเปล่าโอ้โหต้องถอยมาครับแบบนี้ครับ เสียดายจัดครับเป็น กิ้งก่านะเห็นไพโลก่อนนะครับก็เลยโดดใส่ไพโลไปก่อนนะ ก่อนเราหมดแล้วด้วยนะตรงนี้นะ แล้วก็เดินหาตังครับเดินหาที่เล่นครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะต่อที่ป้อมกลางเลยนะครับว่าป้อมล่างได้แตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ว่าถ้าจะเล่นยาวเลยก็ได้ครับแต่ว่ามันก็อาจจะเสี่ยงเกินไปนะถ้าแบบเอาป้อมกลางได้ก็เอาป้อมกลางอีกก็ได้นะ ไฮโลก็ซับเราดีมากครับเกมนี้นะครับเอาขวดมาให้ด้วยนะ ตรงกลางนี่เป็นเดโวนะเมื่อกี้ก็ลงไปแก๊งบ่อยอยู่เหมือนกันนะตรงเลนล่างนะครับ โอเคครับเราก็จะมาตัดคลิปตรงกลางเลยนะ ข้างบนนี้ใส่กันยับครับไอ้แฮมเมอร์กับดังเก้นครับดังเก้นเหลือทีเดียวเหลือทีเดียวแจ๊ะไปครับเรียบร้อยครับ แล้วเติมยาแดงไปด้วยโอเคครับป้อมกลางแตกไปอีกหนึ่งป้อมนะครับ แล้วก็หาตังต่อครับ สายนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับสายนี้นะครับเป็นสายตัดคลิปนะขึ้นเป็นโล่บล็อกก่อนนะปกติผมจะขึ้นเป็น PK แล้วก็สะท้อนนะแต่เกมนี้ขึ้นเป็นโล่บล็อกก่อนเลยนะเพราะว่าเราเล่นเป็น สายตัดคลิปนะครับ แล้วตรงนี้ช้างมาแบบนี้ไถมาแล้วเวล5เองครับแล้วเราวิ่งมาแล้วคอแล้วมีศาสตร์แล้วก็สับไปครับเรียบร้อยครับเป็นคิวที่7ของเรานะ สวยเลยครับแล้วยืนรับให้อยู่ยืนรับให้อยู่เอาแล้ววิทย์สับผมคนเดียวเลยรับไหวไหมแบบนี้รับไหวไหมโอ้โหเรียบร้อยครับดังเคนเตะเราไปครับ ตอนนี้ก็สกอร์ที่7-4ครับกับแอ็กสายตัดคลิปครับ โอ้โหไพโลยัดเข้าไปเรียบร้อยครับ มิดเบสไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้นะมีแค่รองเท้านะครับแล้วก็เป็นดูดเลือดนะ เพโลมี PK อยู่นะครับ พี่เนกมาแบบนี้ยังไงยังไง3-3ยังไง เอาไงสวิปมาครับวิ่งมาแล้วปั่นปั่นปั่นแล้วปั่นเต่าด้วยประเด็นน่ะ แล้วเต่าเก็บรูนแล้วออกไปได้นะ เอ้ยแล้วดึงโดนกินเอกด้วยเมื่อกี้ยังไงกินเอกจะรอดไหมกินเอกมีบล็อกหายตัวอยู่นะครับตอนนี้เอาแล้วผลักวิดเบดมาแล้วตันไปทีเรียบร้อยครับหัวยุบไปทีหนึ่งครับโดนค้อนแฮมเมอร์นะครับเมื่อกี้ เรามาตรงนี้ยังไง เราก็หาอยู่หาอยู่ น่าจะมีตัวโดดขึ้นต้นไม้นะครับเมื่อกี้ เราไม่ตามนะเพราะว่าไม่รู้มันอยู่ไหนมาเมื่อถ้ามีดัดอ่ะน่าจะได้ครับ ตังต่อไปครับตอนนี้จะขึ้นเป็นสะท้อนนะครับชิ้นต่อไปนะก็ได้โลบล็อกแล้วก็ PK แล้วนะกับแอคสายตัดคลิปนะครับมายืนตัดต่อครับ แล้วเล่นสายนี้แล้วจะไม่ค่อยอยู่ในป่านะครับจะออกมาเลนเลยนะจะออกมาตัดคลิปเลนเลยนะครับเพราะว่าเวลเรานำเขาไปแล้วนะมีเดโวนะที่เวลเท่าเรานะเวล10เท่าเรานะที่เหลือก็คือเวล7นะครับเวล9นะครับ อ๋อเรียบร้อยครับไพโลครับโดนช็อตไป1ครับ รอครับรอเพื่อนดันมานะแล้วก็ รอวอร์ดด้วยนะครับมาปักนี้นะแล้วก็ฟาร์มรอไปก่อนนะครับ เต่าก็ มีซอแท็บแล้วนะครับเฮ้ยตรงนี้มี2ชุดว่ะ มี2ชุดว่ะ โอ้โหเต่า skill 2ล้านไปหมดเลยแบ่งด้วยแบ่งด้วย ตังไปเรื่อยครับพอได้แบบ สะท้อนเนี่ยเราก็ ขึ้นเป็นแบบ อันไนเลยนะครับ mega kill นะเก็บ5ได้เลยนะครับเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวเราก็รอให้ไพโลเนี่ยออกเป็นกระทาฟ้าให้นะครับ แฮมเมอร์ดันอยู่นะครับ เราก็รอซ้อนอยู่นะครับ ตรงกลางนะครับเป็นคิเนกนะเฮ้ยแล้วเจอดังเคนครับตรงนี้แล้วผลักดังเคนไปแล้วแล้วเรามาครับคอครับ2แล้วก็สับไปครับ เรียบร้อยครับ หัวแตกไปครับ ดังเคนนะครับ ตอนนี้8 kill แล้วนะครับ แล้วก็ตายไป4นะครึ่งต่อครึ่งนะครับ ด้านล่างเป็น วิดเบดนะครับคิวแฮมเมอร์ไปได้นะเดโวน่าจะบิงมาแดกครับเมื่อกี้แล้วก็วิดเบดสับนะ มาแล้วครับวอร์ดมาปักเรียบร้อยครับ เดโวเดินมาอย่างนี้เอาแล้วดึงผมหลบได้เอาแล้ววิดเบดสับผมเฮ้ยยังไงครับแบบนี้คอ2คอ2แล้วเดินหลบมา แล้วกินเอกมาผลัก2เรียบร้อยครับ โอ้โหสอนอย่างสวยครับช็อตนี้สอนอย่างสวยครับช็อตนี้แล้วมีเต่าด้วยนะเมื่อกี้แล้วก็กินเอกนะครับ มารับเรานะ สวยมากครับช็อตนี้แล้วได้เป็นสะท้อนมาที่ร้อยครับตอนนี้ครับ assist เรามี3ตัวนะครับ เมื่อกี้ได้เพิ่มมาอีก2นะ สายนี้ก็โอเคครับสำหรับใครเอาไปเล่นก็ ลองได้นะครับ ลองได้เน้นความชำนาญเป็นหลักนะเล่นบ่อยๆเดี๋ยวชินเองนะครับ ตรงนี้ใครแตกเป็นเต่านะครับที่แตกไปนะ โดยโกลิเวอร์นะครับ มันชื่อโกลิเวอร์ไหมเดี๋ยวดูรอบหนึ่งดิ น่าจะไม่รู้ ผมเรียกมันว่าไอ้กิ้งก่านะครับไอ้ตัวกิ้งก่าแหละนะครับ โดดใส่แล้วก็โคเด็กยัดนะ เต่าก็แตกไปเรียบร้อยนะ ด้านบนมีแฮมเมอร์นะครับ ออกเป็น วินเบดเลยนะครับ แล้วก็กิเนกครับขึ้นเป็นจอเกาะโอ้กิเนกจอเกาะนี้แรงมากนะครับ เป็นตัวที่แรงมากนะ ก็ไพโลเนี่ยยังเป็นเล่นเป็นสายซับนะครับ ออกแค่รองเท้าอยู่นะตอนนี้ เราซื้อเห็ดมาครับ แล้วก็ว้าวลงมาตรงกลางครับ ตอนนี้ นะมีเห็ดอยู่ แล้วตรงนี้นะครับ มีกิ้งก่าอยู่ข้างบนต้นไม้หรือเปล่า แล้วกิเนกเปิดเห็ดเอ้ยไม่ใช่เปิดเห็ดเปิดดัตมาเจอครับ แล้วผมวิ่งมาคอ แล้วก็ skill 2รอสับครับเรียบร้อยครับ ปิดตำนานไหมครับ ได้มา542นะครับโกลนะครับ สวยๆเลยครับเกมนี้ เราไม่ได้เล่นสายขวดนะครับ เกมนี้สังเกตดูว่าขวดไม่มีนะครับ ข้างล่างเป็นวิบเบสนะครับ ก็ออกเป็นเล่นเป็นสายเอลเดอร์พาราไซนะครับ หรือว่าสายหน้าม่วงตีไวนั่นเองนะ เราคิวเขาไม่ได้หรอกนะอันนี้เราจะเดินมาคลิปนะ แต่ว่าเขาก็คิวเราไม่ได้เช่นกันครับ ผมก็เลยเดินกล้าเดินลงมานะ ก็เดินลงมาเพื่อที่จะตัดคลิปกลองนี้นะครับ จะได้ตังค์เยอะมากๆครับ สังเกตดูนะตอน 1,300นะ 1,400แล้วนะ 1,600แล้วนะ ดูครับเงินขึ้นไวมากนะครับคลิปเลน1,700แล้วครับตอนนี้ นะครับไวมากๆนะครับ แอคสายนี้ก็เลยแบบมีของไวหน่อยนะแล้วนี้เรามีโล่บล็อกแล้วนะ แล้วก็สะท้อนนะครับ PK นะ ของค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปน่าจะออกเป็นไอคอนนะครับ เพื่อที่จะเก็บอันนายให้ได้นะครับ วอร์ดตรงนี้เขาแก้ไปแล้วนะ แล้วก็ไม่ปักครับเราจะปักที่อื่นนะถ้าเขาแก้แบบนี้นะครับ แล้วผมจะขึ้นเป็น อันนี้มาก่อนนะเป็นส่วนเอ้ยแล้วบิงมาคอแบบนี้เปิดเบดเมลแล้วเขาตีเบดเมลเราครับได้อีก1 kill ครับแล้วต้องถอยแล้วครับแบบนี้ครับ ไม่ไหวครับแบบนี้ครับเราไม่ mana นะถ้ามีอะไหวแน่ครับ แล้วช้างไล่มาเปิดดัดสวนมาวิดเบดวิ่งมานี้ไพโลตันสวนไปแล้วยัดไปวิดเบดแตกไปครับโอ้โหแล้วผมสวนเลยทันทีแบบนี้นะครับผมเดินสวนมาทันทีเลยนะครับแล้วเดโวมาตรงนี้ยังไงแล้วดังเคนทำอะไรวะเนี่ยแล้วเตะผมอีกแล้วช้างผลักผมยืนไหวอยู่แล้วผมได้เล่นด้วยเกี่ยวไปทีนึงครับช้างแตกไปครับ ได้มาอีก1 kill ครับตอนนี้11 kill เป็นที่ร้อยครับ สวยๆเลยครับตอนนี้ สวยๆเลยครับตอนนี้ครับ โอเคครับเตรียมตัวกลับบ้านครับแล้วก็ไม่ตายด้วยนะครับเลือดเราก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับเพราะว่าสายนี้มันค่อนข้างถึกนะครับเป็นสายโลบล็อกนะ ตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะที่ตัดคลิปไปนะครับก็คือรวยมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะตั้งแต่ป้อมแตกเนี่ยเราก็ได้แบบโลบล็อกมาแล้วนะ ความแบบ ยังไม่ถึง6นาทีด้วยซ้ำนะครับได้โลบล็อกแล้วก็รองเท้าด้วยนะ ป้อมเขาก็แตกประมาณ7นาทีนะครับป้อมล่าง เงินเราก็ได้ทั้งทีมนะ เดี๋ยวเราไปหาตังค์นะครับขึ้นเป็นไอคอนนะครับตอนนี้ขาดอีก900นะเอ้ยขาดอีก100กว่าบาทนะครับก็จะได้ไอคอนแล้วนะอันนี้ตังค์มี800กว่านะครับ900นะครับขาดอีก50นะครับจะได้เป็นไอคอนนะ3ชิ้นนะครับไอคอนสามารถแยกได้ที่จริงเราสามารถแยกโลบล็อกก็ได้นะครับแยกโลบล็อกเป็นไอคอนก็ได้แต่ว่าผมไม่แยกนะเพราะว่าผมแบบจะเก็บโลบล็อกไว้จะได้ถึกๆเลยนะครับ ด้านล่างนะครับมีกี่ตัวเนี่ย1 2 3 3ตัวนะ4นะครับกับ กิ้งก่านะครับ ก็เขาแก้วอร์ดเป็นเรียบร้อยครับมีวอล์กอยู่นะครับตอนนี้ มีใครเดินผ่านมาไหมมีใครเดินผ่านเฮ้ยเดี๋ยวมีช้างมาตรงนี้น่าจะมีวอร์ดครับแล้วผมโดนเต็มๆอย่างนี้นะครับเปิดสะท้อนอยู่แล้วคอ2 2ได้ไหมได้มา1ครับ แล้วไอคอนเราได้มา2ชาร์จนะครับแบบนี้ ไอคอนเอ้ยแล้วเดโวดึงผมมาโอ้โหแล้วแดกแรงด้วยครับแดกแรงด้วยจะรอดหรือเปล่าแบบนี้โอ้เดโววิ่งเดินไล่แล้วครับเดโวเดินไล่แล้วครับหาโอกาสรอดค่อนข้างยากครับแบบนี้เรียบร้อยครับเราครับโดนปิดตำนานไปอีกทีครับ โอ้ยทากิเน็กช่วยเราเมื่อกี้เราน่าจะรอดอยู่นะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ไปโดนดึงพอดีอ่ะจังหวะสุดท้ายอ่ะเดโวบิงมาตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงเราเข้าไปนะแล้วก็แดกเลยนะก็เลยแตกไป อันนี้ไพโลได้ทาฟ้าแล้วนะผมก็บอกไพโลแล้วนะแบบเกมนี้ออกทาฟ้าหน่อยนะผมจะเก็บอันนายนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ทันหรือเปล่านะครับวิดเบสแตกไปนะครับ ไพโลเล่นเป็น sup นะครับเกมนี้นะครับ แล้วก็ carry เนี่ยเป็นแฮมเมอร์นะครับ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ก็ เป็นสายนี้เลยนะครับ Twin Blade นะครับเอลเดอร์นะครับ ตีแรงมากนะครับ สายนี้ตีแรงตีไวนะ เปิด ulti ทุบทีเนี่ยโอ้โหหัวยุบหัวยุบเลยนะครับ สังเกตในเวล9อยู่เลยครับ ตอนนี้นะครับ ป้อมเขาหายหมดแล้วนะ เริ่มเกมมาก็เวล1เท่ากันนะครับ <laughs> อันนี้ป้อมบนก็หายไป2ครับ ป้อมกลางหายหมดแล้วนะ เหลือป้อมล่างป้อมเดียวครับตอนนี้นะครับ ผมจะ warp มาล่างเพื่อเอาป้อมล่างป้อมนี้นะครับ ออกให้ได้นะครับ มาแล้วครับกดเห็ดมาแล้วครับ แล้วก็ติ๊กเป็นกิ้งก่านะครับ ว่าเอามันหน่อยดิกิ้งก่า ตอนนี้เรามีแฮมเมอร์อยู่นะครับ เราให้เต่านะครับ มารับก่อนนะครับ เดี๋ยวซ้อนเองนะครับ ผมก็กดเห็ดตรงนี้ไม่มีใครเห็นนะครับ ถ้าไม่มีวอร์ดฟ้านะ ไม่แน่ใจว่าวอร์ดฟ้าเห็นไหม แต่ว่าน่าจะเห็นครับวอร์ดฟ้า แล้วผมปักวอร์ดฟ้าไปครับ แล้วกดเห็ดอยู่นะ ให้เต่าตีไปครับ ให้เต่าตีไป แล้วช้างบิงมาไถแล้วแบบนี้ผมมาคอตัดจังหวะครับ แล้วเปิดสะท้อนไปแล้วสับไปหนึ่ง สับไปได้ ถ้ามีคาราฟ้าน่าจะได้2ได้3เลยครับช็อตนี้ครับ เรียบร้อยครับ ได้แฮมเมอร์ kill ไป แล้วช้างยังไงช้าง ยังไงช้าง ทีเดียว ทีเดียวเรียบร้อยครับ เป็นเต่าได้ kill ไปนะ สวยมากครับช็อตนี้ โอ้โห ก็คือแบบล่อให้เต่าเปิดก่อนนะ ผมปักวอร์ดปุ๊บให้เต่ามาตีนะ แล้วเขาเปิดเต่านะ เราก็ซ้อนเต่าทันทีนะครับ โอเคครับ ตอนนี้รอทาฟ้าจากไพโลครับ ตอนนี้นะครับ ได้ทาฟ้ามาเมื่อไหร่รู้เรื่องครับ ตอนนี้ 13 kill แล้วนะครับ ตาย 5 นะครับ เราดูว่าเกมนี้จะจบยังไงนะครับไพโลบอกว่าครับแล้วนะครับ เราก็บอกไปแล้วว่าขอทาฟ้านะครับไพโลบอกว่าเดี๋ยวจัดให้ครับผม กิเน็กนี่ดันสูงเลยนะครับ ตอนนี้เขาเหลือแค่ดังเคนกับเดโวนะ แต่ถ้าโดนเดโวแดกเนี่ยกิเน็กก็ตายได้โดยง่ายๆเลยนะ ไม่ยากเลยนะ กำลังมาแล้วนะครับคาฟ้าเรากำลังมาแล้วนะครับ เนี่ย ลูบอกว่ากำลังมานะครับเดี๋ยวมาหรือยังมาหรือยังเดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อน โอเคครับคาฟ้ามาครับ มาดูที่ตัวเราเลยนะครับ มีกระทาฟ้านะตอนนี้แล้วโดดมาต้นไม้แบบนี้ยังไงยังไงกิเนกเปิดดันมาแล้วผมรอครับเลโวแดกไปแล้ว คอแล้วสับ จะได้อีกตัวไหมได้อีกไหมเปิดเป็นเมลโยแล้วก็สับเดโวไปโอ้โหแฮมเมอร์ตีแรงมากไม่ได้เหลือวิดเบดครับวิดเบดยังไงวิดเบดแฮมเมอร์ทุบดังเค้นแตกไปเหลือวิดเบดตัวเดียวจะได้ไหมช็อตนี้จะได้ไหมโอ้โห โคตรแรง แฮมเมอร์ทุบแตกไปครับ โอเคครับเกมนี้ก็ได้มา 15 kill นะครับ kill เยอะที่สุดนะก็ MVP ก็เป็นของเรานะ ใครที่จะเล่นสายนี้ก็ แนะนำนะครับให้เล่นกับฮีโร่ตีใกล้นะ ถ้าไปตีไกลเยอะๆ พยายามอย่าไปเล่นนะ เดี๋ยวไม่ไหวนะครับ ก็ตามที่แนะนำต้นเกมเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็ คอมเมนต์ว่าสู้ๆก็ได้นะครับ อยากให้เล่นตัวไหนนะครับ คอมเมนต์ไว้ขอมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ วันต่อไปแล้วก็คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน